แม้ว่าขณะนี้หลายพื้นที่นะครับจะเริ่มเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วนะครับแต่บริเวณถนนพหลโยธินที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับยังมีประชาชนจำนวนไม่น้อยครับเดินทางกลับสู่อีสานครับซึ่งวันนี้คาดว่ามีประชาชนเดินทางกลับมากกว่า หนึ่งแสน คันนะครับและก็ปีนี้ถือว่าน่าแปลกใจมากนะครับเพราะว่าปกติแล้วการจราจรช่วงเทศกาลนะครับถนนพหลโยธินที่จะมุ่งหน้าถนนมิตรภาพการจราจรจะติดขัดและก็มีสลับหยุดนิ่งครับแต่ปีนี้การจราจรเนี่ยสามารถที่จะคล่องตัวมีจิตมีติดขัดเนี่ยเพียงแค่บางจุดเท่านั้นนะครับนี่ก็จะทำให้ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนามีเวลานะครับในการใช้ชีวิตกับครอบครัวเพิ่มขึ้นนะครับและก็ก่อนที่จะกลับมาทำงานหาเงินกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตลอดทั้งวันทีมข่าวของเรานะครับได้สำรวจเส้นทางการจราจรบริเวณถนนพหลโยธินนะครับสำรวจตั้งแต่กิโลเมตรที่ ห้าสิบสี่ นะครับต่างระดับบางปะอินจากเดิมช่วงเทศกาลนะครับจุดนี้การจราจรจะติดขัดท้ายแถวสะสมหลายกิโลเมตรประชาชนที่จะเดินทางไปเหนืออีสานต้องใช้ชีวิตบนท้องถนนหลายสิบชั่วโมงเลยครับเพื่อที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปหาครอบครัวแต่ปีนี้นะครับหลังจากทางด่วนมอเตอร์เวย์ M หก เปิดให้บริการนะครับทีมข่าวพบว่าการจราจรโดยเฉพาะถนนพหลโยธินมุ่งหน้าถนนมิตรภาพการจราจรคล่องตัวทำความเร็วได้มีติดขัดนะครับบางช่วงตามลักษณะพื้นที่ของถนนแต่หากผ่านไปได้แล้วนะครับรถก็จะคล่องตัวครับอย่างนายโอภาสชัยมาศชาวขอนแก่นจากบ้านมาประกอบอาชีพที่กรุงเทพมหานครบอกว่าปกติแล้วเดินทางกลับบ้านช่วงห้าทุ่มและก็รถเนี่ยจะติดมากแต่มาปีนี้นะครับดูจากข่าวแล้วรถไม่ติดจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านโดยจะใช้ M หก เดินทางเพราะว่าจะได้ถึงบ้านเร็วและมีเวลาอยู่กับที่บ้านมากขึ้นครับ
ถ้าเขาเปิดมันก็ช่วยได้อยู่นะ แต่ว่าทุกปี M หก ก็ติดเหมือนกันนะ ผม
แต่นี้โฟร์
ใช่
โฟยาวไป
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยมอจะขึ้น M หก ด้วย
ครับ ผมว่าจะขึ้นดู ถ้าเมื่อก่อนนะ ผมจะออกห้าทุ่ม เช้าอยู่ตรงลำตะคอง
เช่นเดียวกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับจากบ้านที่จังหวัดสกลนครมาทำงานที่นครปฐมรวมตัวกันกลับกลับบ้านช่วงสงกรานต์ปีนี้ครับโดยหารค่าน้ำมันกันครับบอกว่ารู้สึกสบายใจนะครับที่การเดินทางในปีนี้รถไม่ติดและคาดว่าช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองน่าจะถึงบ้านแล้วและก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยอำนวยความสะดวกส่งผลให้การจราจรคล่องตัวครับ
มี คนคนหนึงอยู่สมุทรปราการคนหนึงอยู่นครปฐมแต่เวลากลับบ้านก็กลับด้วยกันแชร์น้ำมันอย่างเงี้ยครับ
คือหารค่าน้ำมันกัน
ใช่ครับพี่ใช่มันประหยัดไปในตัวครับมันกลับทางเดียวกันดีกว่า
ทำแบบนี้ตลอดไหมช่วงเทศกาลก็คือชวนชวนกันกลับบ้านพร้อมๆกัน
ใช่ครับทำตลอดเลยครับ
และนี่คือเราก็ต้องคือต้องไปส่งแต่ละคนถึงบ้านก่อนเลยใช่ไหมก่อนที่จะกลับบ้านตัวเอง
ใช่ครับพี่ต้องไปกระจายส่งเขาก่อน เพราะว่า
ไม่เหนื่อยเหรอ
มันมันก็เหนื่อยครับแต่มันก็ความสุขครับพี่
ปกติเราจะเห็นท้ายรถกระบะของประชาชนที่กลับบ้านเต็มไปด้วยข้าวของนำกลับไปฝากคนที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับแต่วัยรุ่นกลุ่มนี้บอกตรงๆกับทีมข่าวด้วยรอยยิ้มเลยครับว่าไม่มีของกลับไปฝากที่บ้านมีแต่จะไปนำข้าวของจากที่บ้านกลับมาแทนครับ คุณผู้ชมครับขณะที่หลายคนกำลังเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์มีตำรวจทางหลวงไม่ได้กลับบ้านครับเพราะต้องทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยมีการแบ่งทีมทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับแม้หน้าที่จะมีความเสี่ยงเพราะว่าต้องโบกรถทำงานกลางถนนแต่ตำรวจบอกว่าได้มีการฝึกอบรมแนวทางการทำงานมาอย่างดีแต่ขอให้ประชาชนที่ขับรถนะครับขับด้วยความระมัดระวังและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความสะดวกเรียบร้อยตำรวจบอกนะครับว่าการดูแลประชาชนเป็นหน้าที่ของตำรวจเมื่อเห็นประชาชนไม่ต้องใช้ชีวิตบนท้องถนนรถไม่ติดกลับถึงบ้านไวก็ถือเป็นความภาคภูมิใจในการทำหน้าที่แล้วครับ
จะอบรมให้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะครับแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เน้นความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะแสงสว่างในเวลากลางคืนเนี่ยต้องมีนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ต้องมีคู่บัดดี้ครับอยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับให้ความร่วมมือกับตำรวจทางหลวงที่ให้การจะ ให้บริการนะครับทำหน้าที่อยู่บนท้องถนนเพราะว่าเราต้องการให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ส่งพี่น้องประชาชนไปถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับผมรวมถึงขากลับด้วยครับ
ด้านพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าการเปิดมอเตอร์เวย์ M หก ให้ประชาชนเดินทางกลับอีสานถือว่าเป็นแรงสำคัญที่ส่งผลให้การจราจรในพื้นที่ไม่ติดขัดเหมือนทุกเทศกาลที่ผ่านมาโดยวันนี้นะครับคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับอีสานราว หนึ่งแสนหกหมื่น คันหากอนาคตนะครับมีการเปิดใช้เต็มรูปแบบคาดว่าจะช่วยการแก้ปัญหาเรื่องของรถติดได้ในระยะยาวแต่ก็ยังเป็นห่วงประชาชนนะครับที่เดินทางนะครับที่อาจจะเหนื่อยล้าจึงขอให้ประชาชนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพื่อที่จะได้กลับบ้านนะครับไปถึงครอบครัวอย่างปลอดภัยครับวันนี้มีการส่งประชาชนกลับบ้านแล้วนะครับเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ต่างจังหวัดนะครับแต่อีกหนึ่งเป้าหมายที่ตำรวจบอกว่าจะต้องมีการดำเนินการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนต่อนะครับนั่นก็คือการเดินทางกลับมาทำงานและก็คาดว่าในเส้นของอีสานที่จะเดินทางกลับมาทำงานนะครับจะมีประชาชนเดินทางกลับมามากที่สุดในวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับจึงได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและเตรียมความพร้อมไว้แล้วครับและก็ขอให้ประชาชนนะครับเตรียมความพร้อมของตัวเองและก็ที่สำคัญห้ามดื่มแล้วขับโดยเด็ดขาดครับ